พี่เข้ามาจ้ะ
อ่าโอเค รุ่นพี่ตัวอ้วนพัฒนาร่างเป็นผู้หญิง
อ้าวเด้งหนึ่งอะเด้งหนึ่ง
เอาเด้งหนึ่ง เอา
ไอ้อวย
เอา
ลากหน่อย
ลาก่อย โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มต้นเฮฮาวิ่งไล่จับครั้งที่เท่าไหร่นะ ครั้งที่สิบสามเนาะ ใช่ ครั้งที่สิบสาม โอเค เพิ่งกลับมาทำแบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ในฉลองต้อนรับวันแม่นะฮะ
มึงอัดสิบสามเนี่ยนะ คือคุณมึงอัดวันที่สิบสามเนี่ย โอ้ยโอ้ยกูพูดได้หมดแล้วกูเป็นหัวห้องอ่ะเออ
อ๋อโอเค ใครชื่ออะไรวะ ที เค เอช เอส เอส อ่า เราก็ต้องหนีพวกเขาให้ได้นะฮะ
อยู่ในท้อง อยู่ในท้องนี่แหละโหด่านนี้ซ่อนซ่อนง่ายมากอ่ะเนี่ยตรงนี้ก็ได้แหละ
จริงอ่ะ <laughs> โอ้โห รีซีโร่ แรมลอม อือหือ เลมริม เลมแรม อือหือ เมะตามกระแส
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อุ้ย ชิบหาย จริงอ่ะ
ไปแล้ว
อุ้ย อย่านะเว้ย มีวิ่งไวอยู่ เอ้ย มีตัวละครวิ่งไวอยู่
อ๋อ อ๋อถ้าเจอแต่มึงกูรอดแล้วเว้ยเย้ กูรอดแล้ว
อัดกับพี่บอกไว้ก่อนนะฮะว่าคลิปพี่ลื่นมากเลยนะ
แขนอะไร แขนแขนอะไรมา อ๋ออ๋อแขนอะไรมาอ๋อเพื่อนเพื่อนตัวเอง
โอ้ my god
เออเออเออ
เดี๋ยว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 
เออเออเอาคนนั้นก่อนเฮ้ยเราหนีเว้ยเราหนีหนีหนี
กูไปละ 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 กูรอด้วย รอกูด้วย
มาเลย
กูไปละ กูไปละ กูไม่อยู่ละไอ้สัตว์
มียืนพิมพ์ด้วยนะโอ้โหชิวสายชิว
สายชิวไง
เข้าหน้าต่าง
ไม่มีใคร ไม่มีใครคิวใครเลยนะเนี่ย ลุมแม่งดิ
ต่อให้ ตายเป็นเพื่อนหน่อย ไบร์ทไม่พูดอะไรเลยเหรอฮะมีไมค์แล้วอ่ะ
ไม่มี ไอ้ไบร์ทมีไม้แล้วใช่ไหม มีกูอ่ะ
มีมีมีอยู่ร้านอยู่ร้าน
อ๋อโอเค อ๋อ อยู่ร้าน อยู่ร้าน
ไบร์ท ไบร์ทรับช่วงต่อกูเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยขอบคุณมากไบร์ทเอ้ยไอ้เคียนี่เอาอีกแกไอ้เคียนี่ก็ไอ้เคีย ไบร์ท
โอ้โหเลือดเหลือห้า
คิดไปเองป่ะเนี่ย คิดไปเองว่าเนี่ยว่าชื่อน้องการมันดูโม้ยจริงๆ
เออเลยเลย
โคตรโม้ย
เอ้ย มาไหนก่อนอ่า
อ้าว
มันมันไม่มาแล้ว
เออ โอ้ย แม่งดักแน่ๆเลยเจ๊กูเสียว แหมได้ที่หลบแล้ว
ถังขยะใช่ไหม
แหม
เฮ้ยหนึ่งนาทีแล้วฟันได้แล้วมั้ง
มึงจะพูดอะไรพูดอะไรเนี่ย
เป็นหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้ว
อ่าหนึ่งนาทีมันเลยตั้งนานแล้วแหละ
ไม่ไม่ไม่เหลือเหลือเหลือครึ่งนาทีแล้วครับ
นั่นแหละเพิ่งไม่
ไม่ไม่
ฟันแม่งเลยดีกว่าอยู่ไหนวะฮัลโหล
เห็นไงเพิ่งเห็น
ห้อง
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ห้องนี้ห้องนี้หนึ่งนาที
ห้องนั้นหนึ่งนาที
ห้องนี้หนึ่งนาทีแล้วค่อยฟัน
ฟันไม่ทันแล้วมั้ง
โอ๊ยอ้าวเฮ้ยโคตรชั่วฟันผู้หญิงอ่ะโอ้
มามันต้องเจอกับ เอ่อ ฟังเบสซากุระนะฮะ จากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอ้าวโอ้โห มาหมด
เวลาหมดไง หนึ่งนาที เอ๊ะ ห้องนี้หนึ่งนาทีใช่ไหม กัน
เออ นาที
โอเค
เราเป็นเกย์ที่ฟันเราเป็นเกย์ฟันผู้หญิง ไอ้เหี้ย มันบอกว่าเราเป็นเกย์ฟันผู้หญิงได้
เห็นละเห็นละ
ปันเกปันเก
ไปละ
เป็นเกย์ฟันผู้หญิงได้เหรอเธอ
น่ากลัวโอ้โหมึงทักกูมาทำไม ไอ้เหี้ย
ไปช็อกเข้ามา
ว้าย พันหน้ากูด้วย
ตามกูเหรอวะเอ๊ะมันตามกู
ตาม ตามกู มันตามกู
อืม
ต้องการอารมณ์ครับแม่
มันไม่มันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้วมันตามแล้ว
โชคดี โชคดี
โอเค โอเค ไม่ตามมาแล้ว
โอ้ โอ
งั้นไปดูข้างห้ลัง เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อน
เออดูหนังไว้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู
ตอนนี้นะมันไล่ตอนนี้มันไล่ผู้หญิงอยู่นะมันไล่ผู้หญิงอยู่นะระวังด้วย
โอเค อุ๊ย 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 รู้สึกไม่ดีว่ะ ไปดีกว่า
เอ้ยมันไล่มึงยิงเนอร์
บาแล้วคนอยู่รอบ
มันอยู่ไหนวะ เอ้ยสวัสดีสวัสดี อ๋ออ้าวหายไปไหนวะ
เฮ้ย มัน มันวินวอล์กอยู่ ไม่รู้อ่ะ มันวินวอล์กอยู่อ่ะ มัน มันเป็น มันเป็นอาคาริไง คนใคร
อ๋อ
ใครเล่นแอลบ้างวะเนี่ย
เห็นละมาละมาทางผมแล้วครับ
อ่ะ กูไปละ
โอ้ ไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยอ๋อมีตรงนู้นมันอยู่ตรงไกลนู้นน่ะ ไม่เชื่อเหรอนั่นแหละนู่นน่ะเออกำลังเจรจาอยู่สองคนไหนมา
มามาหนึ่งทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วมามา
มา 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 รอดักตุย รอ รอดักตุยไว้ รอดักตุย
เก้าแปด
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
อัน
อุ๊ย แน่ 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 อ้าว เอาเลย
เอือ
โอ้ย
เอือ
แย่งอ่ะ
ไว้โดนผู้หญิงฟันไว้
มันก็ผู้หญิง
ไม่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 ไอไอสองบ้างอ่ะผู้หญิงเลยเป็นผู้หญิงเป็นพี่เขา
อ๋อ อ๋อ ผู้หญิง ผู้หญิงของแท้ โอเค เป็น
อื
โอ้
ไปแล้ว
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วรอกูด้วยรอ
โอ้โห โอ้เข้าหน้าต่างไม่ได้ฮะโอ้โหนูบเกินไปเข้าผ่านหน้าต่างนะ โอ้เจ้านี่นูบเหลือเกิน แต่ว่า
มามาอยู่กับ safe house เนี่ยแหละ อุ้ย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 
อ้าว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มิกุมิกุมิกุหกแคนไปด้วย
อ๋อ ไอ้มันอยู่ตรงกรูตามมาเลย อ้าวหายไปไหนมาลูก เน็ตแหลกเหรอ
อืม
นี่ผมไม่ได้เป็นหัวแคนครับแคนแตก ตอนนี้เป็นเสนา
อ๋อ เสนาธิการ
อะไร
เสนาธิเกิน
โอ้โหมันเปลี่ยนเป้าหมายเฉยเบยเฉยเบย
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
กูไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
ไปไปมึงไปไหนกูไปด้วย
เออตามสบาย
ไปดูหลังกูให้หน่อยดิ
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
เหี้ยเสียวอ่ะ
เออ
ลำบากจะพิจะพูดทีต้องกด เอฟ สี่ เดี๋ยวไปปรับใหม่ละ
ทำไมย้ายท้องกันนะ
ไม่มามาห้องนี้ดีกว่าผมคิดว่านะ เพราะผมอยู่ในห้องนู้นแล้วไม่ได้หัว นี่มานี่ผม
แล้วแล้วแล้วทำไมไม่ขอเขาอ่ะ
ไม่รู้เข้าไปก็ไม่มีใครให้หัว
ไปแล้วไปแล้วครับอยู่หลังผม
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งไป อยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละนี่แหละสไตล์นี่แหละสไตล์ห้องเรา
อ้าว
วางระเบิด
สไตล์ห้องเรา
เราศัตรู
น่าสงสารเขานะครับ
ใส่ฮีโร่ว่า
ไม่ใช่กูอ่ะ
ฮีโร่เป็นนะจ๊ะเหมือนเดิม
ไม่ใช่กูแล้วกัน
แล้วผมเองอ่ะรอบต่อไปเป็นนะจ๊ะแหม เรียกว่ามามาคลายเครียด พอมาบ่อยแล้วไม่ได้มาเล่นเอง บีบีมันอยู่บี
โอ้ย รีเสียง รีเสียงทีวี please
มาหาไป
อุ้ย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 เหี้ยตกใจโอ้โหเหี้ยคนเยอะจังวะตรงเนี้ย มันทำอะไรกันเนี่ย
อืม ไม่รู้
กดที
นอนอยู่ นอนอยู่ในห้องอะ
เออ เอ้ยเดี๋ยวนะเกมนี้มันกดทีพ่นสเปรย์ได้ไหม
ฮะ
กดทีกดตัวที
สัตว์คนละเกม เอ๊ะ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 ซีคิดถึง เนี่ย
แน่บักแม่งเลย <laughs> บักตัว
ตาหน้าคนคนไล่สองคนเลยจะได้ทั่วถึงดี เอาไหมคนไล่สองคนเลยตาหน้าจะได้ทั่วถึง
เฮ้ยได้ โอเคนะ โอเค เพราะว่า มัน เพราะว่ามันก็ดูได้เปรียบเกิน อุ้ย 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 อุ้ย
อุ้ยสัตว์โลกหายากกูไป
โอ้ กู กู กู
ฟันมังเมื่อดีอย่าฟันแต่กู กูไม่ได้เป็นอ้วนนะไปแล้ว แม่ โอ้ โอ้ หายาก งดงามซึ้งใจอะ
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอาไปเลยเอาเลยห้า
เฮ้ย
สี่ สามสอง
หนึ่ง
อะ
อะอะไรวะ
กลางรุดกลางรุด โอ้โคตรเยอะ
อืม
โคตรเยอะ โคตรเยอะ
นี่เสร็จแล้ว
ทีละคน
เสร็จเราเว้ย เราขอ
ทำไมเราไม่ไปวอลกันอ่ะพี่
แค่นี้ไม่เน้นวอลหรือเปล่า
ไม่มันเน้นพอแหละแต่กูพามาคลายเครียดเฉยๆไบร์ท
อ๋อ
แบ่ง แบ่งไปห้องละ
เชิญเลยไบร์ทมาเชิญเชิญเลยไบร์ท
แบ่งไปห้องสี่สี่แล้วก็ตัวแจมคนหนึ่ง
โอ้โหอ๋อห้องสี่สี่เหรอ
เฮ้ยที่นี่
งั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะที่ด่านนี้มันด่านด่านนี้มันเฟวิล่าจากประเทศบราซิลนี่หว่าริโอเดจาเนโรเนี่ย
ลงควันพี่ลงควันมาลงควัน
ด่านนี้เลย เนี่ย เล่นเล่นเสร็จปุ๊บก็ไปดูไปไปไปดูโอลิมปิกอะ
ลงควันอยู่ พี่มันอยู่ข้างหลังลงควันอยู่เนี่ยนะเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ลงควันมาพี่ลงควันลงควัน
มึงสูบกัญชาอยู่เหรอฮะ
<laughs>
ช่วย
ไหนวะ
อ่ะ
ทำอะไรกันวะตรงนั้นอะ
อ่าไอ้เหี้ยแม่งสูบกัญชา
ลงควันอยู่พี่
เฮ้ย
เฮ้ยกัญชาจากที่นี่แน่ๆเลยกูว่าแล้ว
โอ้มึงบ้องใหญ่อะเนี่ย
อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วกูไปแล้ว
ผมว่าวิ่งเถอะพี่
มันสูบกัญชาอยู่ไง เฮ้ยกัญชา
สูดเข้าไปให้เต็มปอด
แม่งฟังหัวแน่ๆขออีกอ่ะเอื้อ
วงแตกวงแตกวงแตกเดียว
วงแตกวงแตกวงแตกกูไปแล้ว กูไปแล้ว
แม่ง
เอาวะ
กำลังเพลินเลยแม่งลงไปนอนเฉย
อ๋อไม่ไม่ไม่ดูดอีกแล้วเหรอโอ้แม่ง
ติดติดติด
สัตว์
ติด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 
อ่ะมาเลยมาเลย มา
Smoke weed every day
ขัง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 
มาเลยมาเลยกูขังอยู่มาเลย
ขังอยู่
มาเลยมาเลย
เอาเดี๋ยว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 
โอ้ย
เอาเดี๋ยว อุ้ย ใครเข้ามาวะ
พี่มันอยู่ในห้องอ่ะมันอยู่ในห้องอ่ะเข้าไปนะมันดักอยู่
มา
หนึ่งทีนี่หว่าโอ้โห ลงแขก
ลงแขก
ลงแขกขาห้อง ลุมโทรม
เพื่อนวะ
นี่นี่ต้องรู้จักคำนี้เว้ย
อีเดิม โอ้นี่มันเล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย แม่
อย่างกับอย่างกับโดนลุมโซมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถามไอ้ไบร์ท
ว่า
แคนมันมึงมีแบบตัวจริงตัวสำรองไหม แบบ มีชุดจริงอะชุดสำรองไหมพวกเนี้ย
ไม่รู้ต้องถามหัวแคน
หัวแคนไม่ตอบ
หัวแคน
หัวแคนไม่ออน
ตอนนี้เป็นเสนา
แคนเก่าแคนเก่าแตกแล้ว
อ๋ออันนี้มาอยู่แคนใหม่
ลองกับ
อ่า
อะไรอะผมอะไรอะผมสไลด์อะไร เฮ้ยเฮ้ยเอื้อนั่น
อ้าว อ้าว
สำรอง
อ้าว อ้าว กันเกิดอะไรขึ้น
วงแตก
เดี๋ยว
แล้วจะอยู่หรือ
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันจะมี เอเซตเอ เซตไหนตัวจริงบ้างอะ พอจะบอกได้ไหม
อยู่กันสามคน เดี๋ยวนะ เหลือแค่สามคนเองเหรอ ถามจริง ชิบหายละ
เอ่อคนหนึ่งอยู่กลางเปเล่อ่า ก็มีหมอ ไอ้แค่ดูปาก
โอ้ยเสียงละครเฮียเสียงดังยังวะ รถรถไม่นะนะเอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย
อับ
อุ้ย
เดินสวนเดียว
ดูอ่ะใบโดนสวนเหรอ
ใบเดินสวน เฮ้ยไอตรงนั้นระวังนะเว้ยไอตรงนั้นระวังนะเว้ยไอ พระรามพระรามอะไรวะ
เฮ้ยหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วต้องระวังแล้ว
นาทีแล้วหนึ่งนาที
เตรียมฟันเตรียมฟัน
ถ้าถ้าตอนนี้นะเดี๋ยวไปลองไอ้นี่ขำๆก็ได้สี่สี่อ่ะ
ซีซีเหรอมา อยู่ไหนวะฮัลโหล
นะวางระเบิดเลย
วางเรียกมาพี่อย่าไปอยู่อยู่กับผมนะมา
อยู่ดีเอ้ย
Bomb has been planted.
เฮ้ยไม่ต้องแล้วล่ะมาละมัน มันจะรู้ไหม
อ้าวเฮ้ยไปมึงชอบอะไรอ่ะ อ๋อมีจุดๆด้วย
อยู่ไหนวะพี่
มีอะไร
ไม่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 โผล่มาเลย เอาเฮ้ยมาแล้ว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 เว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาดิ
ก็ฟันนี่มึงรออะไรอีก
อ้าว
เออ
Red team win.
ชอบทีม ปาสี่สี่ตัวแจมไปกับใครอ่ะเลือกเลย
โอเคโอเค
สี่สี่ตัวยัง
ซีซีเหรอเล่นซีซีกันเหรอ
ไม่ถ้าถ้าเราเล่นแบ่งอย่างเงี้ยตัวแจมเล่นไม่ได้ไงพี่
อ๋อเฮ้ยเอา ไล่จับไม่จับไล่จับเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ไปซีซีหรือไง
ไม่ไม่ยิงเลยน่าจะยิงเลยนะ
อ๋อยิงเลยโอเคโอเคพักก่อนเนอะ
คลิปที่แล้วก็ได้ได้แล้ว